ความพยายามที่จะเปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเร่งส่งเสริมให้ประชาชนระดับรากหญ้าพ่อค้าแม่ค้าผู้ที่มีรายได้น้อยสามารถเข้าถึงประกันภัยที่มีการคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินเบื้องต้นด้วยต้นทุนที่ต่ำและสามารถจ่ายได้ของกระทรวงการคลัง ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.มีรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นหลังจากได้รับความร่วมมือจากบริษัทประกันชีวิตและประกันภัยหลายรายในการออกกรมธรรม์ที่คุ้มครองการดูแลเบื้องต้นค่ะ พร้อมกับการสร้างความร่วมมือกับองค์กรภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจในการกระจายช่องทางการจัดจำหน่ายให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายตัดสินใจซื้อด้วยข้อมูลพื้นฐานรายละเอียดประกันภัยที่เข้าใจง่ายอาทิเซเว่นอีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส เทสโก้โลตัส เคาน์เตอร์เซ็นทรัลสมาร์ทอินชัวร์ในห้างเซ็นทรัลโรบินสันและท็อปรวมถึงไปรษณีย์ไทยด้วยค่ะ
โครงการประกันภัย 200 สำหรับรายย่อย หรือเรียกสั้นๆว่าประกันภัย 200 ในช่วงนี้เป็นช่วงการรณรงค์สร้างความตื่นตัวนะครับให้กับสาธารณชนนะครับเป้าหมายหลักอย่างที่เราเรียนมาตั้งแต่ตอนต้นก็คือว่าเราต้องการสร้างความเข้าใจให้กับสาธารณชนในบทบาทของผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่มีต่อสวัสดิภาพของครอบครัวของชุมชนแล้วก็ต่อสังคม ความเข้าใจแล้วก็สร้างความเข้าถึงประกันภัย 200 เนี่ยนะครับใช้อัตราเบี้ยประกัน 200 บาทต่อปี ให้ความคุ้มครองการเสียชีวิตสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้ เพราะว่า 1 ราคาไม่แพงต่ำนะครับเป็นเบี้ยประกัน 200 บาทนี้ประสิทธิภาพสูงสุด เข้าถึงง่ายโดยซื้อได้ทุกแห่งร้านสะดวกซื้อตัวอย่างสักครู่นี้นะครับ
ล่าสุดคปภ.ได้รับความร่วมมือในการจัดจำหน่ายจากบริษัทประกันภัย 4 แห่งให้เลือก คือเมืองไทยประกันภัย เมืองไทยประกันชีวิต กรุงเทพประกันภัย และประกันภัยไทยวิวัฒน์ ประกันภัย 200 ที่จ่ายค่าเบี้ยประกันเพียง 200 บาทต่อปี แต่ให้ความคุ้มครองสูงสุดกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รับเงินเอาประกันถึง 100,000 บาทค่ะ
คือจริงๆผมคิดว่าในกรณีนี้เนี่ยเป็นการสร้าง การรับรู้มากกว่าถึงคุณค่าถึงประโยชน์ของการประกัน จะสังเกตเลยว่าเป็นประกันที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะครับคือประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ทุนประกันตกอยู่ที่ประมาณ100,000 บาทเนี่ยนะครับเบี้ยประกันก็อย่างที่บอก200 บาทเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลย แล้วก็ไม่ได้ต้องใช้รายละเอียดอะไร เพราะว่าใช้ข้อมูลจากตัวบัตรประชาชนได้ทันทีนะฮะอย่างกรณีที่ถ้ามาซื้อที่ 7-Eleven แต่ต้องบอกว่ากรมธรรม์นี้เนี่ย นอกจากว่าจะซื้อที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven แล้วเนี่ยทำได้อีกหลายที่นะครับ
ตั้งกลุ่มเป้าหมายเอาไว้ในกลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง 20-60 ปี ครอบคลุมประชากรประมาณ 40 ล้านคน แบ่งเป็นข้าราชการ 2.2 ล้านคนที่มีการดูแลอยู่แล้ว กลุ่มประกันสังคม 10 ล้านคน ที่เหลือยังไม่มีหลักประกันใดๆอีก 27.8 ล้านคนกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ หลังจากนี้บริษัทประกันชีวิตและประกันภัยต่างๆ จะมีการพัฒนารูปแบบกรมธรรม์สำหรับ Micro Insurance ออกมาอีกหลากหลาย ครอบคลุมการทำประกันวินาศภัย หรือการเพิ่มเบี้ยประกันเพื่อเพิ่มความคุ้มครองในชีวิตและทรัพย์สินที่มากยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ